สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ MaoJade นะครับ เมาหยกโดยนายเมาเมาแม่สอดคนเดิมนะครับ หรือถ้าเป็นเพจเดิมเขาเรียกว่า karatgem นะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ karatgem จะมีการ rebranding เป็น MaoJade นะครับ ก็เป็นเจ้าเดียวกันเนาะผมนายเมานะครับ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ไม่สิ เรียกว่าแชร์ความรู้แล้วกันว่า ใบเซอร์มันต่างจาก ใบรับรองยังไง แล้วก็การอ่านใบเซอร์ แบบเล็กเนี่ยแบบย่อเนี่ยมันอ่านยังไงบ้างนะครับอ่ะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นบน บน background เนี่ยนะครับผมก็จะเห็นว่ามีกำไลหยกอยู่สามวงนะครับและแต่ละวงเนี่ยผมได้ไปเซอร์มาเป็นใบเซอร์เล็กนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านใบเซอร์เล็กให้ดูว่าแต่ละบรรทัดมันว่ายังไงบ้าง ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมก็จะได้ความรู้ไปว่า ไอ้ใบเซอร์เนี่ยมันมีข้อดียังไงและมันต่างจากการที่แต่ละร้านให้ใบรับรองอย่างไรบ้าง อย่าพลาดนะครับคลิปนี้รับรองว่าท่านผู้ชมได้ประโยชน์ไปอย่างแน่นอนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยจุดเริ่มต้นคือที่ผมไปเซอร์มาเนี่ยเพราะผมก็ แน่นอนว่าผมตอนเนี้ยผมได้ขาย หรือว่ามีทางเลือกให้กับ ลูกค้าต่างประเทศนะครับก็คือสามารถที่จะ อุดหนุนนะครับกำไลหยกแบบที่มีใบเซอร์ได้เลยนะครับแบบที่มีใบเซอร์ได้เลยเพื่อจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันว่าตกลงหยกมันเป็นหยกแบบไหนกันแน่แท้ไม่แท้นะครับถ้าเป็นท่านผู้ชมในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะรู้จักกันก็พูดคุยมีความน่าเชื่อถือกันถูกไหมใบเซอร์นี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ว่ากันไปแต่ว่าต่างประเทศเขาไม่ได้รู้จักผมไงผมก็เลยมีทางเลือกเป็นกำไลหยกที่แนบใบเซอร์มาเลยนะครับไม่ต้องพูดกันเยอะก็คือดูตามใบเซอร์ได้เลยว่าหยกมันเป็นยังไงอย่างไรนะครับทีนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อนะครับกำไลหยกผมพอดีเลยผมก็เลยมาทำคลิปนี้เพื่อแชร์เป็นความรู้เลยนะครับ มันก็จะมีกำไลอยู่หยกอยู่สามวงวงที่เขาซื้อน่าจะเป็นวงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ เปิดให้ดูเลยนะก็จะเป็นกำไล หยกทรงมวนบุหรี่นะครับทรงมวนบุหรี่ในที่นี้หมายถึงว่า ตัวกำไลเนี่ยจะเป็นทรงกลมนะครับขนาดเท่าประมาณมวนบุหรี่เขาเลยเรียกว่าทรงมวนบุหรี่นะครับก็จะมีความกลมแล้วก็ จะไม่ได้แบนนะถ้าเป็นแบนเนี่ยเขาเรียกว่าท้องปลิงนะครับ ข้อดีของมันคือมันจะ มีลักษณะกลมที่ดูสวยงามนะครับดูสวยงามดูแล้วมันเป็นความ เรียกว่าสมมาตรกลมนะครับแบบท้องปลิงเนี่ยถ้าเรามองอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบนเนาะแต่ว่า แล้วแต่ชอบแบบอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วก็ข้อดีของวงนี้คือวงในมันกว้างครับ ทำให้คนที่มีมือหรือข้อมือที่มีขนาดใหญ่สามารถใส่ได้อันนี้ฝรั่งก็เลยจะชอบ แบบที่มันมี รัศมีนะครับหรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางที่กว้างนะเทียบกับวงนี้จะเห็นว่าวงนี้เล็กกว่านะครับวงนี้เล็กกว่าอันนี้กว้างเอ้า แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใบเซอร์เนี่ยมันว่ายังไงบ้างในวงนี้นะครับนี่คือใบเซอร์นะครับนี่ใบเซอร์แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเฮ้ยใบเซอร์มันเล็กจังเลยอ่ะอ่านไม่ออกเลยอ่ะนะเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังว่าใบเซอร์นี้เป็นยังไงบ้างอ่ะผมวางใบเซอร์ไว้ ข้างๆนะครับพร้อมกับกำไลหยกวงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดใบเซอร์ที่ผม ทำเป็นภาพไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับ อ่าเป็นไง แบบนี้เห็นชัดเจนไหมครับเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่า มัน แปลว่ายังไงบ้างนะครับมันมีความหมายว่าอะไรบ้างนะครับ ดูตามเส้นแดงเนี่ยอ่าผมจะขีดเส้นแดงไว้นะครับเส้นแดงนี้ เอส จี แอล คืออะไรครับ เอส จี แอล นะครับคือสถาบันที่เขาออกใบเซอร์เองนะครับ เดี๋ยวเราต้องเท้าความก่อนว่าใบเซอร์มันต่างจาก ใบรับรองที่ทางร้าน หรือใบรับประกันน่ะที่ทางร้านออกให้ยังไงบ้างคำว่าใบเซอร์เนี่ยครับเปรียบเสมือนใบรับรองแพทย์นะครับ คือเป็นใบรับรองของนักอัญมณีวิทยาที่เขาจบทางนี้มาโดยตรงและเขาเข้าไปในห้องแลบที่ ที่เป็นสถาบันที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ มีความล้ำหน้ากว่าพวกเรานะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ส่องกล้องธรรมดาเขาก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหลายๆอย่างเพื่อตรวจสอบว่าอัญมณีแต่ละชนิดมันเป็นอัญมณีแบบไหนแล้วก็คุณภาพแบบไหนก็คือน่าเชื่อถือกว่าว่างั้นเถอะ ทางซ้ายบนเนี่ยครับ เอส จี แอล เนี่ยคือยี่ห้อของสถาบัน ว่ามาจากสถาบันนาย A นาย B นาย C บริษัทไหนอย่างไรนะครับห้างร้านยังไงเป็นยี่ห้อนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละที่ก็จะมีความน่าเชื่อถือแตกต่างกันไป มีความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบแตกต่างกันไปอย่างเช่นบางที่อาจจะเชี่ยวชาญด้านตรวจสอบเรื่องของเพชร บางที่ก็จะเชี่ยวชาญด้านของหยกอะไรแบบนี้นะครับซึ่ง อันนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนชอบหรือว่าน่าเชื่อถือสถาบันไหนแน่นอนว่าค่าตรวจสอบของแต่ละสถาบันก็จะแตกต่างกันออกไปนะฮะ ถูกแพงแตกต่างกันออกไปซึ่งมันจะมีใบเซอร์ที่เป็นใบเซอร์เล็กที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้เขาเรียกว่าใบเซอร์เล็กหรือว่าแบบย่อมันก็จะถูกกว่านะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นใบเซอร์ที่แบบเต็มเขาเรียกว่ามันเป็นแบบรูปเล่มนะครับแบบฉบับเต็มอันนั้นก็จะแพงกว่า แบบเล็กเนี่ยก็จะเหมาะกับอัญมณีที่มีราคาไม่แพงนะเพราะว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงแต่ว่าในแบบรูปเล่มหรือแบบใหญ่เนี่ยก็จะเหมาะกับอัญมณีที่มีราคาสูงพวกเพชรหลายๆกะรัตหรือว่าตัวทับทิมที่มันคุณภาพสูง หยกคุณภาพสูงที่มูลค่าหลักหมื่นหลักแสนเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอ่าแต่ในที่นี้คือแบบย่ออันนี้คือยี่ห้อเนาะแล้วมันต่างจากใบรับประกันยังไงครับใบรับประกันเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนนามบัตร อ่าเมื่อกี้ใบเซอร์เนี่ยผมบอกว่าเหมือนใบรับรองแพทย์ก็ต้องออกโดยผู้เชี่ยวชาญก็คือแพทย์หรือนักอัญมณีวิทยาเนาะเออแต่ว่าใบรับประกันหรือใบรับรองเนี่ยมันเหมือนเหมือนนามบัตรนะครับว่าท่านผู้ชมได้ไปซื้อกำไลหยกวงเนี้ยที่ร้านไหนมาในราคาเท่าไหร่เผื่อว่าวันหนึ่งมีปัญหาวันหนึ่งมันมี เรื่องที่จะต้องกลับมาคุยกับทางร้านเนี่ยก็ได้มีตัวนามบัตรเนี้ยมายืนยันว่าฉันซื้อกำไลหยกเนี้ยมาที่นี่มาจากที่นี่นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีการออกใบเป็นรับประกันนี้ตามห้างร้านต่างๆอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าทางฝั่งออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีปัญหาที่จะต้องขอใบรับรองเพราะว่า มัน มีหลักฐานการซื้อขายในแบบออนไลน์อยู่แล้วเราสามารถเอาหลักฐานการซื้อขายเป็นสลิปเป็นหลักฐานการแชท ในโลกออนไลน์เนี่ยมาเป็นหลักฐานได้อยู่แล้วยืนยันว่าเราซื้อจากร้านนี้จริงๆราคาเท่าไหร่สินค้าอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็มีเพื่อความอุ่นใจก็ได้อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างใบเซอร์กับนามบัตรนะครับอ่ะในวันในที่นี้เราจะมาที่ใบเซอร์ซึ่งในโลกสากลน่ะเขาจะต้องการใบเซอร์มากกว่าเพราะว่าคำว่าใบเซอร์คือมาจากผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านในห้องแลบจากนักอัญมณีอัญมณีวิทยาโดยตรงนะครับผมอันนี้เป็นยี่ห้อเนาะต่อไปนะครับทางขวาบนนะครับ ทางขวาบนนะ อ่าผมเลื่อนไปทางขวาบนนะครับทางขวาบนเนี่ยก็จะมี ตัวเลขนะครับ เอส จี ศูนย์ ห้า สาม อะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นรหัสนั่นเองเป็นรหัสของสถาบันเขาจะออกนะว่ามันเป็นใบเซอร์หมายเลขเท่าไหร่เวลาตรวจสอบหรือไปเช็คบนเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีจะสามารถตรวจสอบได้ของสถาบันนะครับอันนี้ก็เป็นวันที่ไปเซอร์มานะครับอันนี้วันที่ที่ไปเซอร์มานะครับ ต่อมานะครับ ที่มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมด้านซ้ายอันนี้ก็คือรูปนั่นเองซึ่งรูปแน่นอนว่ามันอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนตัวสินค้าจริงอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เอาไว้อ้างอิงว่ามันคือประมาณไหนนะครับต่อมาบรรทัดนี้นะครับ indication นะครับคือ เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าพลอยชนิดเนี้ยกำไลชนิดเนี้ยอัญมณีชนิดเนี้ยมันคืออะไรกันแน่บรรทัดนี้คือสำคัญมากนะครับ ในที่เนี้ยคำว่า natural jadeite เนี่ยมันหมายถึงว่า เป็นหยกธรรมชาติหรือหยกแท้นะครับคำว่า natural แปลว่าธรรมชาติ jadeite แปลว่าเป็นหยกชนิด jadeite เด็กหยกมันจะมี nephrite กับ jadeite นะครับ jadeite ก็จะเป็นหยกพม่าที่ได้รับความนิยมนะเออ natural jadeite นี่ถือว่าผ่านละเป็นหยกแน่นอนนะครับเราก็เลยจะมาดูที่บรรทัดต่อมานะครับ บรรทัดต่อมา color ครับ color คืออะไรครับ color คือสีของกำไลหยกหรืออัญมณีชนิดนั้นนะครับแบบคร่าวๆนะเอออย่างวงเนี้ยเป็นหยกที่มีสีเขียว สีขาวแล้วก็สีดำนะครับก็จะมีแต้มๆเป็นสีขาวและสีดำด้วยเขาก็จะระบุไว้นะครับ ส่วน origin opinion เนี่ย คือเป็นตัวบ่งบอกที่มาว่า ไอตัวหยกเนี่ยมันมาจากไหนนะครับซึ่งเขาใช้คำว่า opinion หมายความว่าแล้วแต่วิจารณญาณของผู้ตรวจสอบเพราะว่าอัญมณีแต่ละชนิดเนี่ยมันตรวจสอบที่มาค่อนข้างยากคือการตรวจสอบว่ามันเป็นอัญมณีชนิดอะไรและถูก ผ่านการปรับปรุงคุณภาพแบบไหนเนี่ยอันเนี้ยอาจจะยังสามารถทำได้แต่การตรวจสอบถึงที่มาว่ามาจากบ่อไหนจากประเทศไหนเนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่จะต้องใช้วิจารณญาณของผู้ตรวจสอบนะครับดังนั้นผู้ที่รู้ดีเนี่ยก็คือผู้ที่เป็น พ่อค้าที่อาจจะรู้ถึงต้นทาง หรือผู้ที่ไปเอามาจากบ่อเลย อันนี้อาจจะรู้ดีกว่า แต่ว่าแน่นอนว่า ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกทางสถาบันให้เขาระบุลงไป อันนี้ก็ต้องแล้วแต่วิจารณญาณ ซึ่งถ้าทางสถาบันเขามั่นใจเขาก็จะระบุไปเลย ว่ามาจากพม่ามาจากศรีลังกาหรือใดๆนะครับ แต่ในที่นี้เขาไม่ระบุนะครับ ใช้คำว่า none นะครับ none คือไม่ระบุที่มาว่ามาจากไหนต่อมา weight นะครับ สามสิบห้าจุดสี่ห้า กรัมก็คือน้ำหนัก ตรงนี้ก็ถ้ามันเป็น น้ำหนักที่เบากว่านี้นะครับ เป็นพลอยเม็ดเล็กๆเนี่ยเขาก็คงจะใส่เป็นกลับ แต่ว่านี่ด้วยความที่มันเป็นกำไลที่ค่อนข้างหนัก ก็จะใช้เป็นกรัมแทนนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของมิติของ ขนาดของตัวอัญมณีนี้นะครับ ว่ามีมิติกว้าง ยาวลึก หนาขนาดไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมาก เพราะว่าเวลาอัญมณีแต่ละเม็ดมันมีความคล้ายคลึงกันเนี่ย เดี๋ยวอาจจะรู้สึกว่ามันสลับเม็ดกันไหมตรงเม็ดกันกับใบเซอร์ไหมนะครับกำไลวงนี้มีความกว้างความยาวเท่าไหร่กันแน่ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งบอกว่ามันถูกวงหรือเปล่านะครับ แล้วต่อมาก็คือเป็นเรื่องของรูปร่างลักษณะของการ ของการเจียระไนหรือว่ารูปร่างลักษณะเฉพาะของกำไลวงนั้นว่าเป็นแบบแบนแบบหนาแบบกลมนะครับ ถ้าเป็นอัญมณีก็จะแบบแบบทรงไหนล่ะทรงทรงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็บอกว่าเป็นราวก็คือเป็นทรงกลม แล้วก็เป็น bangle ก็คือเป็นกำไล นะครับ ส่วนอันสุดท้ายที่สำคัญมากครับท่านผู้ชมครับบรรทัดสุดท้ายที่เป็นคอมเมนต์เนี่ยนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็น type สี่ อันนี้สำคัญมาก อันนี้ต้องพูดกันยาวครับ คือกำไลหยกอ่ะมี type A type B และ type C เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคอมเมนต์คืออะไรก่อน คอมเมนต์เนี่ยคือความเห็นของผู้ตรวจสอบว่า มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหม นอกจากที่บอกว่าเป็นกำไลหยกแท้ เออเป็นเป็นหยกแท้ใช่ไหม เป็นหยกแท้มีสีอะไร มาจากไหน มิติเป็นยังไง แล้วก็รูปร่างเป็นยังไงถูกไหมครับ สุดท้ายคือความเห็นเพิ่มเติมว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มที่ควรรู้ที่จำเป็นจะต้องรู้ครับ นี่คือคอมเมนต์ครับ ซึ่งในกรณีของหยกเนี่ยครับจะมีคอมเมนต์อยู่ สาม แบบคือ type A type B และ type C ครับ type A คืออะไร type A คือกำไลหยกเดิมๆเลย ไม่ได้ถูกตัดแต่ง ถ้าเป็นคนคือไม่ได้ถูกศัลยกรรมมา อ่า ฟังให้ดีนะ type A คือกำไลหยกเดิมๆที่ไม่ถูกศัลยกรรมตกแต่งใดๆมา อันนี้คือกำไลหยกที่ คนต้องการมากที่สุด คือเดิมๆธรรมชาติ ถ้าเป็นหญิงสาวก็คือสาวงามธรรมชาติไม่ถูกการปรับปรุงปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น นั่นคือ type A นะครับ type B นะครับ ก็เป็นการถูกปรับปรุงคุณภาพแบบหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือการถูกเคลือบเขาเรียกว่าหยกอาบน้ำนะ ถูกเคลือบด้วยสารเคมีอะไรบางอย่างให้มันดูเงา ให้มันดูสวยงามเป็นการเคลือบภายนอก ส่วน Type C ก็เป็นการปรับปรุงคุณภาพในรูปแบบใส่สีนะครับ เป็นการแต้มสี เป็นการแต่งสีให้มันมีความสวยงามหรือมีสีที่แตกต่างจากเดิม พูดง่ายๆว่า Type B กับ Type C เนี่ยเป็น กำไลหยกที่ถูกปรับปรุงคุณภาพศัลยกรรมมานั่นเอง ดังนั้นกำไลหยกแบบ Type B หรือ Type C เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาไปวางจำหน่าย ราคาก็จะต่ำกว่าแบบ Type A ที่มันเป็นธรรมชาติเดิมๆนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมผมถึงเซอร์เซอร์ Type C มา กำไลหยกนะครับ หรืออัญมณีเนี่ย ปกติถ้าคุณไป cert กับสถาบันต่างๆ ถูกไหมครับ แล้วสถาบันนั้นเนี่ยเขา มักจะติดต่อผู้ที่จะมา cert เอาพูดง่ายๆว่าทางสถาบันเนี่ยเขามักจะติดต่อมาทางลูกค้าหรือผมเนี่ยว่า พี่ครับ พี่คะ กำไลที่มา cert เนี่ย มันน่าจะออกเป็น C นะคะ เป็น Type C นะคะ พี่ยังจะตรวจสอบอยากจะออกใบ cert อยู่ไหม หมายความว่ายังไง หมายความว่า เวลาเราไป cert ใช่ไหม เรามีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ เขาก็เกรงใจเราเหมือนกันว่า ถ้าเราออกใบ cert หยกแล้วมันออกมาเป็นแบบ B หรือแบบ C เนี่ย เราจะขายยาก ถ้ามันไม่ใช่แบบ A มันขายยากว่างั้นเถอะ เขาก็อาจจะถามก่อน แล้วถ้าเรามองว่าเอ้ยมันเป็น B เหรอ มันเป็น C เหรอ งั้นไม่ไม่ cert ก็ได้ เขาก็จะไม่ cert ก็จะไม่เสียค่าใช้จ่าย นึกออกไหม เหมือนให้เขาดูคร่าวๆก่อน คือเขาจะดูคร่าวๆก่อน แล้วก็ แล้วก็ โทรหาเราว่ามันไม่ใช่ A นะ คุณจะจะ cert อยู่ไหมนะครับ เออ ซึ่งถ้าส่วนใหญ่อะเขาก็จะไม่ cert ถ้าไม่ใช่ A แต่ตัวผมอะจะออกใบ cert ทั้งหมดเลย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหนึ่ง มีลูกค้ากลุ่มที่ต้องการใบ เอ่อ ต้องไม่ซีเรียสว่าจะต้องเป็น B หรือ C หรือ A แต่เขาต้องการความจริงครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ มีกลุ่มลูกค้าที่เขาต้องการความจริง นะ แล้วราคาสมเหตุสมผลกับความจริงนั้น อันนั้นคือกรณีที่หนึ่งผมเลย ตัดสินใจที่จะ cert ต่อ แล้วก็สองคือเป็นกรณีศึกษาครับ ทุกครั้งที่ออกใบ cert แบบ A แบบ B แบบ C ตัวผมเองก็จะได้เอามาศึกษาว่า อ่ะทุกเทคโนโลยีการปรับปรุงคุณภาพเดี๋ยวนี้แบบ B มันเป็นยังไงแบบ C มันเป็นยังไงเป็นความรู้ต่อให้ขายไม่ออกก็คือเป็นค่าวิชาครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่านี่คือแบบ Type C Type A Type B จริงๆนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ทำไมผมออกใบ cert ทั้งๆที่เขาจะโทรมาบอกก่อน นะครับ แล้วไอ้แบบ A แบบ B แบบ C เนี่ย มันเป็นสิ่งที่รู้กันในวงการอัญมณีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นอัญมณีชนิดอื่นนะครับ จะต้องดูกันที่ในส่วนของด้านหลังของใบ cert เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังของใบ cert ให้ ด้านหลังของใบ cert จะเป็นตัว บอกตัวย่อให้ว่าในคอมเมนต์น่ะมันจะมีคอมเมนต์อะไรบ้าง แต่ว่ามันจะไม่มี Type A Type B Type C นะ เพราะว่า Type A Type B Type C มันเป็นเรื่องของหยกที่คนมันจะรู้กันโดยทั่วไปในวงการอยู่แล้วนะครับ เขาจะไม่เขียนในนี้ ไอ้ที่เขาเขียนในนี้มันจะเป็นเรื่องของอัญมณีชนิดอื่น พวกทับทิม พวกอะไรที่เขาจะใช้การเผานะครับ ในนี้เขาจะเป็นการบอกว่ามันเป็นการเผาแบบไหน เออเป็นเผาแบบใส่สารเคมีอะไรลงไป เผาแบบเดิมๆ เขาเรียกว่าเผาเก่า หรือเผาใหม่ใส่สารเคมีอะไรลงไป เขาก็จะมีบอกจำแนกออกมา ซึ่งราคาหรือการ รับได้ในตลาดเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไปแต่ว่าในที่นี้เรายังไม่พูดถึงเพราะว่าเรากำลังพูดถึงตัวหยกอยู่เนาะกลับมาที่หยกก่อนนะครับอ่าอ่ะเรามาทบทวนกันอีกทีก่อนที่จะลาไม่ใช่ก่อนที่จะลาก่อนที่จะไปต่อนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับทางซ้ายบน เอส จี แอล คือ ชื่อยี่ห้อของสถาบันที่ตรวจสอบนะครับก็จะเปลี่ยนไปตามยี่ห้อนะครับทางขวาบนเป็นรหัสของใบเซอร์นี้แล้วก็วันที่เซอร์ออกมานะครับส่วนของ ไอเดี๋ยวผมลากเส้นแดงอีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่า ว่าหมายถึงอันไหนกันแน่นะครับ ในส่วนของ Natural Jade นะครับเอ่อ Natural Jadeite นะครับก็คือหยกแท้นะเป็นหยกธรรมชาติหยกพม่านะครับ Jadeite นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสีของกำไลหยกว่าเป็นสีอะไรบ้างอันนี้เป็นความเห็นของนักอัญมวิทยาว่ามันเป็นหยกมาจากต้นตอต้นกำเนิดมาจากที่ไหนแต่หน้าที่นี้คือนันคือเขาไม่ออกความเห็นนะครับน้ำหนักของกำไล อันนี้มิติของกำไลแล้วก็อันนี้คือเป็น รูปร่างนะครับรูปร่างว่าเป็นแบบทรงกลมแล้วก็เป็นกำไลนะครับลักษณะเป็นกำไลและสุดท้ายคอมเมนต์ก็คือเป็นหยก Type C เป็นหยกที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพแบบ ใส่สีนะครับผมโอเคท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะฉันอยากได้แบบ A แล้วทำไมจะต้องมีการเซอร์แบบ C แบบอะไรมาอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูที่ หน้าจอ ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ท่านผู้ชมจะเห็นว่านี่คือ หน้าตาของเว็บ Etsy นะครับก็เป็นเว็บที่อีกเว็บไซต์หนึ่งที่ผมใช้ขายนะครับอัญมณีไปในต่างประเทศนะครับ อ่าแล้ว ลูกค้าได้ซื้อกำไลหยกวงนี้ไปแล้วครับวงที่ผมให้ดูเป็นตัวอย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นหน้ายืนยันคำสั่งซื้อนะครับว่ามีการซื้อไปแล้วนะครับในราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือสินค้าที่ต้องส่งนะครับแล้วก็จะเห็นว่าในประกาศขายเนี่ยผมประกาศว่าเป็น Type C ชัดเจนนะครับตัวใหญ่ด้วยเนี่ยเป็น Certified Jadeite Jade Burma Type C ก็คือเป็นหยกพม่านะแล้วก็เป็น Type C นะขนาด แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ Inner Diameter หมายถึงว่าตัวเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นรหัสใบเซอร์ผมจะได้หาเจอนะครับเนี่ยถามว่า ทำไมเมื่อกี้ที่ผมบอกอะว่าทำไมผมถึงกล้าที่จะ ออกใบเซอร์แบบ Type B Type C ทั้งๆที่มันอาจจะขายยากเพราะว่ามันมีลูกค้าโดยเฉพาะต่างประเทศที่เขาต้องการความจริงครับ คือมันจะเป็น Type A Type B Type C ก็ไม่เป็นไรขอให้บอกความจริงลูกค้ากลุ่มนี้แหละก็เป็นกลุ่มที่อาจจะคิดเหมือนผมนะครับว่าเราจะเอา Type B Type C ไปศึกษาต่อนะครับหรือไม่ไอ้ Type B Type C เนี่ยบางทีบางสถาบันยังบอกเลยนะว่าน่าเสียดายมากเพราะว่า บางวงบางชิ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาเปิดหน้าจอก่อน อ่า เนี่ยบางวงบางชิ้นเนี่ย บางวงบางชิ้นเนี่ย ทั้งวงเนี่ยมันเป็นหยกแบบแท้ใช่ไหมครับ และสีที่เขาแต้มอ่ะเขาอาจจะแต้มสีมาแต่งสีมาแค่เนี่ยแบบจุดนิดนึง แต้มตรงนี้หน่อยนึงอะไรแบบนิดเดียวอะครับ คือขนาดตัวสถาบันยังบอกเลยว่าเสียดายมากเลยนะพี่ วงนี้ แต้มแค่นิดเดียวเองอ่ะไม่งั้นก็จะเป็น Type A แล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งบางทีบางคนเขาดูจากรูปเขาก็ดูออกแล้วว่าจริงๆแล้วการแต้มสีมันมีก็จริงแต่ว่ามันแค่จุดหน่อยเดียวไม่เป็นไรเขารับได้ ตราบใดที่ตัวเนื้อแท้มันยังเป็นกำไลหยกอยู่แล้วแล้วก็เขารับได้กับไอ้สิ่งที่มีการแต่งเติมเพิ่มขึ้นมาไม่มากนะครับไม่ได้มีการแต่งเติมทั้งวงอะไรแบบนี้รับได้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะรับมาเนี่ยอย่างอย่างวงเนี้ยก็น่าจะเป็นแต้มตรงนี้เออเดี๋ยวนะผมงงกับมุมกล้อง <laughs> ตรงเนี้ยนะน่าจะเป็นตรงเนี้ยมุมเนี้ยเนี่ยที่แต่งสีนะครับตรงเนี้ยครับอ่าตรงเนี้ย เป็นจุดเดียวนะครับ นอกนั้นนี่ก็น่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเนี่ยจะเป็นจุดนี้นะที่เป็นเขียวๆเนี่ยนะเนี่ยเขาก็ไม่ซีเรียสว่า ส่วนอื่นๆมันก็เป็นคือตัวเนื้อแท้มันเป็นหยกอะนะครับเหมือนคนที่ไปศัลยกรรมอะเออเขาก็คือคนคนนั้นอยู่นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าคุณรับได้ไหมกับในส่วนที่ศัลยกรรมนั้นอ่าปรากฏว่าลูกค้าคนนี้เขารับได้เขาก็เลยอุดหนุนกำไลวงนี้ที่ผมแนบใบเซอร์ซึ่งใบเซอร์วงนี้นะครับ ใบเซอร์ใบเนี้ยก็อย่างที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้เนี่ยมันก็บ่งบอกชัดเจนว่ามันเป็น type C เห็นไหมครับอ่าเป็น type C อะไรต่างๆนานาตามที่ผมได้แปลให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยครับ นี่คือประโยชน์ของการออกใบเซอร์เราไม่ต้องมานั่งอธิบายว่ามันคืออะไรมันหยกแท้ไม่แท้ยังไงใบเซอร์รับจบครับ ทีนี้คำถามคือเอ้า แล้วมันจะมีหยกที่เป็นหยกจริงๆและ type A เหรอมีสิครับเนี่ยครับ นะท่านผู้ชมดูเลยครับเห็นไหมครับ ข้างล่างเขียนว่า type A เห็นไหมครับ นะอันนี้เป็นกำไลที่ เป็นสีดำนะครับหลายคนถกเถียงกันว่าหยกสีดำมีหรือเปล่าสีเทามีหรือเปล่าเนี่ยครับอยู่ในมือผมเนี่ยครับ เนี่ยเพื่อเป็นการลบข้อครหาว่าเอ้ยหยกสีดำไม่เคยเห็นไม่มีหรืออะไรเนี่ยครับเทาดำเห็นเห็นเลยไหมครับทั้งวงเลยไม่มีเขียวเลยนะฮะ และนี่คือใบเซอร์ของวงนี้ครับเนี่ยครับ Type A เนี่ยครับจบครับไม่ต้องถกเถียงกันฮะ สี black and white ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม อ่านแล้วก็แปลตามที่ผมอธิบายเมื่อกี้ได้ไหมว่าแต่ละบรรทัดคืออะไรลอง แปลและอ่านเป็นการบ้านแล้วก็พิมพ์ในคอมเมนต์ให้ผมดูซิ ว่าแต่ละบรรทัดมันว่ายังไงบ้างสำหรับวงนี้นะครับ เนี่ยแต่แน่นอนพอมันเป็นกำไล หยกที่มันเป็น Type A ราคาก็จะสูงขึ้นไปโดยเฉพาะถ้าคุณไปขายที่ต่างประเทศเพราะค่าใช้จ่ายในการจำหน่ายที่ต่างประเทศมันเยอะกว่าบ้านเรามีค่าส่งเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับนี่ส่วนใครที่สนใจกำไลหยก แบบ Type A Type B Type C ยังไง แล้วต้องการแบบใบเซอร์ขนาดไหนยังไงมาติดต่อผมได้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องการมาแชร์เป็นวิทยาทานว่าตกลงใบเซอร์เล็กมันอ่านยังไงนะครับตกลงใบเซอร์ เล็ก กับนามบัตรเออไม่สิเขาเรียกว่าใบรับประกันใบรับรองของทางร้านต่างๆเนี่ยมันต่างกันยังไง นะครับแล้วก็ ทำไม กำไลหยก หรือตัวหยกอ่ะมันถึงมี Type A Type B Type C มันต่างกันยังไงแล้ว Type B Type C มันจำหน่ายได้ไหมจำหน่ายได้ ตราบใดที่คุณบอกลูกค้าตรงๆว่ามันคือ Type B Type C นะราคาเท่านี้นะถ้าลูกค้ารับได้คือคือจบ นะครับแต่ที่มีปัญหาในท้องตลาดปัจจุบันคือเขาหลอก หรือว่าไม่บอกนะครับว่ากำไลหยกเนี้ยมันเป็นหยกนะแต่มันคือคือไปหลอกว่ามันเป็น Type A ทั้งๆที่มันคือ บี ซี อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับบางทีอาจจะไม่ตั้งใจหลอกหรอกแต่ว่ามันจริงๆบางทีมันก็ยากที่จะ คือมันต้องใช้การตรวจสอบที่ละเอียดว่างั้นเถอะบางบางชิ้นเนี่ยนะครับอย่างกำไลหยกวงเมื่อกี้มันอาจจะมีแค่มุมมุมเดียวที่มีการเติมแต่งนอกนั้นมันเดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งบางทีก็ต้องผ่านการตรวจสอบนั่นคือสิ่งที่จะต้อง ผ่านมือ ของนักอัญมณีวิทยาที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่พร้อมนั่นเองนะครับนั่นคือที่มาของใบเซอร์ แล้ว มันก็จะทำให้มีการสบายใจระหว่างผู้ผู้ซื้อและก็ผู้ขายนั่นเอง อ่าสุดท้ายแล้วคำว่าใบเซอร์เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายแล้วใครเป็นคนออกนะครับอันนี้แล้วแต่ตกลง นะอันนี้แล้วแต่ตกลงร้านค้าอาจจะออกใบเซอร์แล้วก็วางขายตั้งแต่ แรกเลยหรือมีการตกลงซื้อขายก่อนและค่อยตกลงกันว่าเฮ้ยฉันจะซื้อกำไลวงนี้นะแต่ ร้านช่วยไปออกใบเซอร์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวค่าเซอร์เนี่ยฉันออกให้แต่ถ้าทางร้านออกใบเซอร์ให้แล้วแล้วมันออกว่ามันมันไม่ใช่หยกนะหรือไม่ใช่ตามที่ตกลงกันนะไม่ใช่ Type A นะ ร้านค้าต้องเอาคืนไปนะอะไรแบบนี้มันต้องมีการตกลงกันนะครับร้านผมก็เป็นร้านที่คุยกันได้ตลอดอยู่แล้วถ้าใครอยากจะมา พูดคุยกันนะครับ ก็มาคุยได้ตลอดว่าอยากจะเซอร์ไม่เซอร์อะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การทำคลิป เพื่อที่จะแชร์ความรู้นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยว่าอยากจะฟังคลิปที่แชร์ความรู้แบบนี้อีกหรือไม่ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับสำหรับวันนี้ผมพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยไม่ได้มาทำคลิปนานนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าเมื่อกี้ใบเซอร์สุดท้ายเนี่ยผมให้แปลให้อ่านเนี่ยอ่านกันถูกหรือเปล่าแต่ละบรรทัดนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่สำหรับคลิปนี้ MaoJade เมาหยกจากเมาแม่สอด ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ